จนโตมา พ่อไม่เคยปล่อยให้คลาดสายตา สมัยยังเป็นเด็กๆ พ่อจะทำหน้าที่คอยรับส่งที่โรงเรียน ตอนที่ยังเป็นเด็ก ฉันเองก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร กับการที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสายตาของพ่อตลอด รู้สึกอบอุ่นดีเสียด้วยซ้ำ แต่พอเริ่มโตขึ้นหน่อย เริ่มอยากมีเวลาอยู่กับเพื่อนให้มากขึ้น และเริ่มมองว่าการได้นั่งรถสองแถวกลับบ้านเอง กลับบ้านกับกลุ่มเพื่อนสนิทนั้น เป็นเรื่องที่เท่สุดๆไปเลย ซึ่งถ้าหากว่าจะขอพ่อเรื่องกลับบ้านเองนั้น มันเป็นไปไม่ได้ เพราะพ่อไม่ยอมแน่นอน ปกติฉันและน้องชายซึ่งอยู่โรงเรียนเดียวกัน พอหลังเลิกเรียน เราสองคนพี่น้องจะต้องเดินไปหาพ่อ ซึ่งพ่อเป็นครูระดับประถมสอนอยู่โรงเรียน ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากโรงเรียนที่ฉันเรียนอยู่มากนัก เราสองคนจะต้องไปนั่งรอพ่อที่นั่น ก่อนจะกลับบ้านด้วยกัน แต่เนื่องด้วยสาเหตุที่ฉันอยากมีประสบการณ์ในการนั่งรถสองแถวกลับบ้านกับเพื่อน ดังนั้นฉันจึงมีวิธีการ โดยการบอกให้น้องชายเดินไปหาพ่อเพียงลำพัง แล้วให้น้องบอกพ่อว่า ฉันกลับบ้านไปแล้ว ไปกับรถสองแถว ซึ่งมันก็ได้แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแหละค่ะ พอพ่อกลับถึงบ้านได้ ฉันก็โดนดุและโดนคาดโทษ ว่าอย่าทำแบบนั้นอีก ต้องกลับกับพ่อเท่านั้น นี่เป็นตัวอย่างเล็กน้อย ในความหวงลูกสาวของพ่อ ยิ่งโตเป็นสาวอาการของพ่อยิ่งหนัก ฉันไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไปได้ใช้กันเลย ทุกวันพ่อจะคอยจับเวลา หลังโรงเรียนเลิกแล้ว ต้องกลับไปถึงบ้านภายในครึ่งชั่วโมง และพอถึงบ้านแล้ว ก็ห้ามออกไปไหนอีก วันเสาร์อาทิตย์ ในขณะที่พวกเด็กวัยรุ่นเขานัดกันไปกินไอศครีม ไปดูหนังเดินเที่ยวห้างกัน แต่พ่อฉันสั่งห้ามเด็ดขาด แม้แต่เรื่องหนังสือนิตยสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับวัยรุ่นทั้งหลาย พ่อฉันจะทำลายมันทิ้งหากเห็น พ่อบอกว่าอ่านนิตยสารพวกนั้นมากๆ ทำให้ใจแตกได้ รวมไปถึงนวนิยายรักโรแมนติกทุกอย่าง ซึ่งฉันจะชื่นชอบมันมาก แต่ทุกครั้งต้องแอบอ่าน ถ้าพ่อจับได้ จะถูกดุถูกด่า และบางทีก็โดนตี และแน่นอนว่า หนังสือนิยายพวกนั้น จะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแทบไม่เหลือชิ้นดี มาถึงตรงนี้คุณพอจะเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่า เรื่องการคบหาเพื่อนต่างเพศ เป็นเรื่องที่ไม่สามารถเป็นไปได้เลยสำหรับฉัน ในขณะที่วัยฉันตอนนั้น เด็กหนุ่มสาวเริ่มจับคู่คบหาเป็นแฟนกัน แต่ฉันกลับไม่รู้เรื่อง ไม่ประสีประสาอะไรกับเรื่องรักๆใคร่ๆเลย นอกจากได้เรียนรู้ผ่านตาจากหนังสือนิยายรักโรแมนติก แต่คุณรู้ไหมคะ คำโบราณที่ว่า ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ถึงแม้ว่าฉันจะโดนห้ามโดนคาดโทษเอาไว้ยังไง ถึงพ่อฉันจะดุยิ่งกว่าเสือ และรอยไม้เรียวของพ่อก็เจ็บมากขนาดไหนก็ตาม แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องพ่ายแพ้ต่อฮอร์โมนวัยหนุ่มสาว พวกผู้ใหญ่ที่คอยห้ามโน่นห้ามนี่สารพัด คงจะลืมไปแล้วกระมัง ว่าครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยผ่านการเป็นวัยรุ่นมาก่อน พวกเขาลืมไปแล้วว่า ไม่มีอะไรจะสามารถห้ามความต้องการของเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวได้ หากพวกเขาต้องการจะทำมัน และพวกผู้ใหญ่ซึ่งเคยผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาก่อน กลับไม่เคยเข้าใจหัวอกของวัยหนุ่มสาวเลยแม้แต่น้อย พวกเขาคิดว่าการบังคับ การขู่ การคาดโทษ จะสามารถจัดการกับคนวัยหนุ่มสาวได้ แต่เปล่าเลยค่ะ อาทิในกรณีของฉัน พ่อฉันคาดโทษเอาไว้หนักมาก เรื่องการคบหาเพื่อนชาย ฉันก็กลัวพ่อนะ แต่ความอยากสนุก อยากรู้อยากลอง มันมีมากกว่า พอยิ่งห้าม เช่นเหมือนยิ่งดิ้นรนไขว่คว้ามัน จนเป็นที่มาให้ฉันต้องกลายเป็นคนโกหก พ่อห้ามไม่ให้ฉันออกเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ ฉันก็ไปโกหกกับพ่อว่า เพื่อนในห้องของฉันเขาเรียนพิเศษวันเสาร์อาทิตย์ และฉันกลัวตามเพื่อนไม่ทัน จึงต้องไปเรียนด้วย โดยการเรียนพิเศษนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ อาจารย์สอนให้ฟรีๆ พ่อเชื่อฉันค่ะ พอถึงวันเสาร์อาทิตย์ ฉันก็แต่งตัวหอบตำราออกจากบ้าน นัดพบกับเพื่อนๆในกลุ่ม หลังจากนั้นก็พากันไปดูหนังฟังเพลงเดินห้าง ช่วงแรกๆก็เที่ยวอยู่ในตัวเมืองใกล้ๆ พอเริ่มปีกกล้าขาแข็ง ก็เริ่มเที่ยวต่างอำเภอ โดยสร้างเรื่องโกหกมดเท็จไปเรื่อย และฉันก็พัฒนาการโกหกไปถึงขั้นที่ สามารถทำให้ฉันนอนค้างบ้านเพื่อนได้ โดยที่ปกติแล้ว พ่อไม่มีวันอนุญาตให้ฉันได้นอนค้างอ้างแรมข้างนอกเด็ดขาด เมื่อสามารถนอนค้างบ้านเพื่อนได้ อิสระในการลองนู่นนี่นั่นก็เพิ่มมากขึ้น และฉันก็ลองมันเสียทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวที่ยังไม่เคยคือเรื่องชู้สาว โดยที่พ่อฉันไม่เคยจับได้เลยว่า ฉันและเพื่อนได้สร้างวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้าง ต่อหน้าพ่อและแม่ ฉันจะเป็นเด็กสาวเรียบร้อย เชื่อฟัง ยิ้มยิ้มติมติม ว่านอนสอนง่าย เป็นเด็กหน่อมแนมอ่อนต่อโลก แต่พอลับหลังเท่านั้นแหละ ฉันก็เผยความเป็นตัวตนของวัยเลือดร้อนแซบซ่า และด้วยจากที่พ่อเปลี่ยนอาชีพจากครูมาเป็นพ่อค้า ท่านจึงไม่มีเวลาพอจะมาตามจับผิดฉัน และฉันก็ไม่เคยมีพฤติกรรมผิดแผกไปจากเดิมตอนอยู่บ้าน ดังนั้นคำโกหกของฉันจึงใช้หลอกพ่อมาได้ตลอด และมันก็เลยเถิดไปถึงขั้นสุดท้าย คือการเริ่มคบหาเพื่อนชาย เริ่มนัดเจอกัน และในที่สุดก็นัดไปเที่ยวกันถึงต่างอำเภอ ซึ่งถ้าต้องไปต่างอำเภอ แน่นอนว่าจำเป็นจะต้องค้างคืน และก็เป็นไปตามขั้นตอนเดิม ฉันก็โกหกพ่ออีก และในที่สุด ฉันก็ขึ้นรถเมล์ไปกับเพื่อนชาย แต่ฉันไม่ได้ไปกับเขาสองต่อสอง ฉันหอบหิ้วเพื่อนผู้หญิงไปด้วยอีกคน ซึ่งในตอนนั้นฉันก็อุ่นใจ เพราะเขาตั้งใจพาฉันไปค้างคืน โดยที่เขาบอกฉันว่า ได้เปิดห้องโรงแรมเอาไว้สองห้อง เขาและเพื่อนหนึ่งห้อง ฉันนอนกับเพื่อนผู้หญิงอีกหนึ่งห้อง ฉันก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าไปเที่ยวเล่นกันสนุกสนุกเช้าก็กลับ โดยที่ฉันไม่ได้คิดเอะใจเลยว่า ในหัวของผู้ชายก็คงไม่พ้นเรื่องการวางแผนเผด็จศึกแฟนของตัวเอง ที่ฉันพูดแบบนี้ เพราะจะบอกว่า ถึงฉันจะแก่นแก้ว และลองมันไปเสียทุกเรื่อง ในวัยที่คึกคะนอง แต่มีเพียงสิ่งเดียวที่ฉันไม่ประสีประสาเลยคือเรื่องผู้ชาย ดังนั้นในตอนนั้นฉันจึงโง่มาก ฉันตามไม่ทันความคิดของเพื่อนชายของฉัน พอถึงที่หมาย ปรากฏว่าเพื่อนชายของฉัน พาฉันและเพื่อนเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมีกลุ่มผู้ชายอายุเยอะกว่า นั่งอยู่ก่อนแล้วห้าหกคน ผู้ชายกลุ่มนั้นร้องทักเพื่อนชายของฉันด้วยความสนิทสนม เชื้อเชิญให้นั่ง ก่อนจะเริ่มรินเบียร์แจก ฉันซึ่งเคยลองของพวกนี้มาบ้าง แต่ก็เพียงแค่ลองเท่านั้น ไม่เคยดื่มแบบเป็นกิจจลักษณะ ดังนั้นเมื่อเพื่อนชายรินให้แบบไม่ปล่อยให้พร่อง ฉันเลยตกอยู่ในสภาพมึนเมา แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่รู้ตัวว่ากำลังโดนมอมอยู่ เขายื่นมันมาให้ฉันดื่ม ฉันก็คิดแค่ว่า นั่นก็แฟน แถมยังมีเพื่อนอยู่ด้วยอีกคน ทุกคนคงดูแลฉันได้ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ในขณะที่ฉันกำลังนั่งดื่มนั่งทานอาหารอยู่นั้น มีเสียงของใครคนหนึ่ง คะยั้นคะยอให้ทานปลาทอดกรอบตัวโตที่อยู่ในจาน ปลาตัวนั้นยังไม่มีใครแตะต้อง จู่ๆเพื่อนชายของฉันก็เลื่อนจานปลาไปตรงหน้าของเขา และพูดเสียงดัง ให้ทุกคนในโต๊ะได้ยินว่า เดี๋ยวคืนนี้เขาจะเป็นคนเปิดบริสุทธิ์ปลาเอง พูดเสร็จเขาก็เอาช้อนตัดชิ้นเนื้อปลาใส่จาน ผู้ชายทุกคนมองตากัน ก่อนจะยิ้มและหัวเราะแปลกๆ ส่วนฉันเองไม่ได้รู้นัยยะความหมายแอบแฝงที่อยู่ในคำพูดของเขาเลยแม้แต่น้อย กว่าที่จะถึงเวลาแยกย้าย ฉันเมามาก เมาจนเพื่อนต้องหิ้วปีกกลับเข้าห้องโรงแรม เพื่อนเองก็ดูจะมึนๆเช่นกัน จนเมื่อเพื่อนชายช่วยพยุงพาฉันลงนอนบนเตียง ฉันแทบไม่เหลือสติอยู่เลย แต่ในหูได้ยินเสียงแว่วๆ มีเสียงผู้ชายอีกคน มาชวนเพื่อนฉันออกไปจากห้อง และเพื่อนฉันก็ออกไปจริงๆ ทิ้งให้ฉันนอนหัวหมุนติ้วในห้องตามลำพังกับเพื่อนชาย และในคืนนั้นเอง ฉันถึงได้รู้นัยยะของเขา ที่บอกว่าจะเปิดบริสุทธิ์ปลา ปลาที่เขาหมายถึง ไม่ได้หมายถึงปลาทอดกรอบในจาน แต่มันหมายถึงตัวฉัน วันรุ่งขึ้น ฉันเดินทางกลับบ้านด้วยความสูญเสีย สิ่งที่พ่อฉันกลัวที่สุดได้เกิดขึ้นกับฉันจริงๆ ตัวฉันเองก็รู้สึกเสียใจ และเสียดายกับสิ่งที่สูญเสียไปอยู่บ้าง แต่ในตอนนั้น ฉันไม่ได้คิดอะไรมากมาย เพราะเห็นว่าใครๆก็ทำกัน ใครๆก็มีแฟนกัน มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่เห็นแปลกอะไร แต่ลึกๆในใจ ฉันก็รู้สึกสงสารพ่อ คิดว่าถ้าท่านรู้ว่าลูกสาวที่ท่านหวงแหน ไปทำตัวเยี่ยงไรมา ท่านคงเสียใจ และคงผิดหวังในตัวฉันใช่น้อย ที่ฉันหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเล่า ก็แค่อยากจะบอกไปยังผู้ใหญ่หลายๆคน ที่มีลูกหลานอยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ การบังคับขู่เข็น ไม่มีประโยชน์อะไรเลย พวกเขาเหล่านั้น ในที่สุดแล้วย่อมหาทางออก ให้ได้ออกนอกลู่นอกทางได้อยู่ดี แถมบางคนออกนอกเส้นทางจนกูไม่กลับ เสียคนไปเลยก็มี ซึ่งโดยรวมแล้ว ส่วนใหญ่ที่เสียคนไป ก็มาจากการโดนบังคับจากผู้ใหญ่นี่แหละ ในตอนนี้ฉันกลายเป็นผู้ใหญ่ ที่มีคนวัยคึกคะนองอยู่ในความปกครอง ฉันไม่เคยบังคับ ฉันเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ชีวิต ได้ลองในสิ่งที่ฉันเห็นว่ามันสามารถลองได้ ส่วนเรื่องไหนที่แย่ ฉันจะใช้วิธีการคุย เอาเหตุผลมาชี้ให้พวกเขาฟัง ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ส่วนเรื่องการมีแฟนฉันไม่เคยห้าม แต่ฉันจะแนะนำในเรื่องการป้องกัน และคอยพูดย้ำเตือนว่า มันจะส่งผลต่อชีวิตและอนาคตอย่างไร หากเกิดพลาดขึ้นมา และการที่ฉันใช้วิธีนี้ มันส่งผลให้พวกเขาเปิดใจพูดคุยกับฉันทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องเพื่อนหญิงเพื่อนชาย พวกเขาไว้ใจฉันเสมือนเพื่อนคนหนึ่ง ที่สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่อง และฉันก็คิดเสมอมาว่า ฉันคิดถูกแล้วที่ไม่เคยใช้วิธีบังคับคนวัยคะนอง